สลดใจ สุนัขร่วงจากตึกสูง 5 ชั้นตกใส่เด็กหญิง 4 ขวบจนเสียชีวิต กิจอุบัติเหตุสุดเหลือเชื่อริมถนนแห่งหนึ่งในอินเดีย เมื่อมีสุนัขขนาดใหญ่ตกจากอาคาร 5 ชั้นลงมาโดนร่างของเด็กหญิงวัย 4 ขวบทำให้เธอได้รับบาดเจ็บสาหัสและไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล เมื่อวันที่ 6 สค 2567 เวลาประมาณ 16.30 น.เกิดเหตุน่าสลดใจจริมถนนแห่งหนึ่งในเมืองมุมบรา รัฐมหาราษฏระของอินเดีย เนื่องจากมีสุนัขขนาดใหญ่ตกจากชั้น 5 ของอาคารริมถนนลงโดนร่างของเด็กหญิงวัย 4 ขวบที่กำลังเดินอยู่ริมทางกับแม่ของเธอพอดี คลิปวิดีโอบันทึกเหตุการณ์จากกล้องวงจรปิดที่มีผู้นำไปโพสต์บนแพลตฟอร์ม Social Media เผยให้เห็นว่าหลังจากที่เด็กหญิงโดนสุนัขตกใส่ แม่ของเธอก็รีบอุ้มเด็กน้อยวิ่งออกไปเพื่อขอความช่วยเหลือ ส่วนสุนัขที่ตกลงมานั้นนอนแน่นิ่งอยู่ครู่หนึ่งจากนั้นมันก็ค่อยมายมกลุกขึ้นด้วยท่าทางเหมือนได้รับบาดเจ็บและเคลื่อนไหวอย่างเชื่องช้าอยู่กลางถนน เด็กหญิงเคราะห์ร้ายได้รับการนำตัวส่งโรงพยาบาลในทันทีแต่แรงกระแทกจากที่โดนสุนัขตกใส่ทำให้เธอได้รับบาดเจ็บสาหัสและเสียชีวิตในเวลาต่อมา สำหรับสุนัขที่ตกลงมาเป็นสุนัขสายพันธุ์โกลเด้นรีทรีฟเวอร์ได้รับบาดเจ็บจากการตกจากที่สูงแต่ยังไม่มีรายละเอียดว่ามันตกลงมาได้อย่างไร เป็นการกระโดดลงมาเองหรือมีคนโยนมันลงมาด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังอยู่ระหว่างสืบสวนว่าเจ้าของสุนัขตัวนี้มีใบอนุญาตเลี้ยงสัตว์หรือไม่ รวมถึงตรวจสอบว่ามีการละเลย